โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะฮะท่านผู้ชมไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับก็อันนี้ผมเล่นอยู่ในโหมด Free for All นะท่านผู้ชมนะเป็นโหมดแบบเหมือนแบบซ้อมยิงนะครับท่านผู้ชมซ้อมยิงแต่เจอกับคนนะท่านผู้ชมนะ กดได้ สวยแตกหนึ่ง เอาไว้เอาไว้อ่า มาดิ มาดิครับมาดิครับ สวยแตกหนึ่ง
给你一个痛快。
มันต้องเดินเลยต้องลุยเลยดีกว่า เขาเรียกฝึกยิงฝึกยิง โอ้ เจอพวกเทพๆอยู่นะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้เฮ้ยเอาเรื่องจัด มันก็เวอร์ เฮ้ยโคตรเวอร์คนดูแม่งยืนลากหัวเลยอ่ะ เฮ้ย สวย โอ้โห เล่นยากอยู่นะนี่คนดูหมดนี้โอ้โห ไว้ฝึกเลยนะครับคนดูนะ ผมบอกเลยไว้ฝึกอย่างเดียว ว้าว ผมฝึกลากหัวสักหน่อยละกัน อ่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหยกูไปเล่นโหมดปกติดีกว่าไหมอย่างนี้ อ่าอันนี้ผมปรับ เอฟ โอ วี วะ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เยะว่าไอ้นั่นสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ ใครถึงสี่สิบกล่องนั้นชนะนะเนี่ยอันนี้คนดู โอ้โหย ยิงใครแทบไม่ได้เลยว่ะคนดูในโหมดนี้ โอ้โหย อย่างนี้แม่งเล่นยังเก่งกันนะ อ๋อ โอ้เอาเรื่องอยู่นะไอ้พวกนี้ ผมว่ามันเล่นเก่งอยู่นะใช้ได้ใช้ได้อุ้ย โอ้ ไอ้ยซ้ายขวาหน้าหลังอะ ดูเงาแดงๆเอานะครับคนดู What the heck ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยาใต้คลิปนะเกมนี้ เฮ้ยกระสุนแม่งว่อนไปตรงนู้นน่ะ โอ้โห นะ เจอแต่พวกเจมวะอู้เจ็ดเจ็ดเล่นโหดอยู่นะคนดูนะ โอ้โห ร่วง เอาหน่อยเอาหน่อย มุมนี้แม่งหากินได้อยู่นะคนดูนะ เออ เฮ้ย สวย
我给了你一个痛快。
สวยหัวแตก ผมต้องเผื่อ ผมต้องยิงเผื่อหน่อยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เอาจัดเอาจัดคนดู โอ้โหยิงโดนยากจังวะ
真让我失望。
มันเดินแบบไม่ต้องระวังตัวนะคนดู
剩余十次击败。
เดี๋ยวสิบตัวครับ อือหือ โอ้มันเดินลากหัวโคตรดีคนดูนะ เดินแบบไม่ต้องระวังตัวเลย อืมบางคนแม่งเปิดใจโลจัดอะ
生命没有浪费。
ไง สวย โอ้โหเนี่ยถ้าผมยืนนิ่งเนี่ยผมเจอยิงสวนปุ๊บปืนว่อนเลย ผมก็พยายามแบบให้เป้ามันอยู่นิ่งๆนะ เอาเว้ยเอาเว้ย
剩余五次击败。
สวยล่วงล่วง
是猎物来着。
ไม่หัวไม่เป็นไรนะครับคุณหนูนะ สวยล่วง
真让我失望。
เออ เอาจัดเอาจัด
仅剩一次击败。
นี่อีกตัวเดียวมันชนะแล้ว ให้มันเสิร์ฟดู อย่า เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดจริงกันเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ไปเย่เย่โหพี่โคกแม่งอยู่อยู่แถวล่างเขาเลยคนดูนะ เปลี่ยนโหมดนะครับคนดูไปเล่นแบบไต่แรงก่อน Let's go ลุย
匹配成功。
ขอให้เล่นในด่านดีๆบ้างเถอะ ผมชอบเล่นตัวนี้มากเลยนะครับไอหุ่นยนต์เนี่ย
放轻松，
ผมจำชื่อไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว
我都计算好了。
วิธีโหลดวิธีสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคอมเมนต์ใต้คลิปนะคนดู ทำสอนไว้นะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ เติมเกมนะครับไปเติมได้ที่ Richman Shop นะครับแล้วก็เอ่อเกมนี้ก็ ถ้าแบบว่าใช้ วี พี เอ็น นี่ก็ใช้ วี พี เอ็น ยู ยู Booster นะนี่พี่ก็รับเติมเหมือนกันนะครับ วี พี เอ็น เป็น ยู ยู Booster นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ เติมเกมไม่ต้องเป็นเติมกับ Richman Shop นะคนดูนะอืมหวานเจี๊ยบหวานจ้อย
我方防守。
ไปเลยครับพี่ลูกพี่ เย่เย่
我是来战斗的，你要是搞什么阴谋诡计，
มา
送我。
โอ้ด่านนี้แจ่มเลยเนี่ยแหลมเปี้ยเลย อันนี้พี่เล่นบน อาร์ โอ จี Phone เจ็ด นะ จริงๆก็แนะนำให้ใช้เจ้าตัวนี้ก็ได้ไอตัวที่แบบราคาไม่แรงมันก็จะเป็นไอตัวไหนนะไอตัว Infinix จี ที สามสิบ Pro ตัวนั้นน่ะกำลังดีนะครับตัวนั้นน่ะ ถือว่าใช้ได้นะโอเคเลยตัวนั้น <coughs> มาเว้ยมาเว้ย ลากหัวตึงๆลากหัวตึงๆ มาละ
在这儿。
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
在这儿。爆能器落在 A 区。
สวย
上子弹！
吃我这招！爆能器在这儿。想得美！绝了！机器人
小心那里！爆能器在 A 区。
发现这里有枪，还剩一名敌人，
สวยหวานเจี๊ยบ
守方获胜。
ผมไม่ได้ลงไปนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้นี่ลากหัวได้อยู่คนนึง มันชอบ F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  เนี่ยโดนซะ
但我也没别的。我在上弹。
เย่เย่ ถ้าได้เปรียบแล้วผมสไนดีไหมวะคนดู โอเคสไนดีกว่า
放置哨兵。
จิกโฉจิกโฉ แล้วก็เฝ้ามุมนี้ เฮ้ย
召回机器人，部署炮塔。
หนึ่งสองสวย กวาดเรียบครับ
爆能器在攻方重生点。
โอ้โหเจ็บอยู่นั่นน่ะแม่งไม่ตุย เจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บเลยเจ็บเลยสวยสวย
剩一名敌人。
อ้าวไม่ยิงอ่ะ เออมันจะลีลาทำไมวะนั่นอ่ะ
守方获胜。
จะแอคเนี่ย <laughs> รีบเล่นให้มันนั่นๆไปเลยเพื่อน
我闻到东西烧糊的味道，肯定是他们的脑袋
เจอชิวเจอชิวคนดู ว่างจอยว่างจอย
放置哨兵。
เมื่อกี้นี่โอ้สวยเลย เปิดมาเจอพี่สไนนะครับคนดู มาเด้มาเด้ ว่างจอย ว่างจอยไปเลยฮะฟี สวยสวย
在这儿。
สวยอุ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ยิงสาดได้อยู่โอ้ยติดเกาะไอ้นั่นน่ะ สวย
爆能器已部署。
อ๋อไม่ยิงอ่ะเพื่อน
就你和我。
โอ้ skill ใส่กันเองกูจะรุด
还剩一名敌人。
สวย กู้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 
帮我架枪。
หวังแจม อิ่มแปะเลยแม่เพื่อน
守方获胜。
อันนี้พี่แตกทุกรอบเลยว่ะเฮ้ยคนดูทำไงดีวะ
他们确实有提升空间。
เฮ้ย ไม่รู้มันจะไปวิ่งมุมไหนกันอีกนะ
一点魔力。
放置哨兵。
สวย ไปฮะ กลางไม่ออก ไปแล้วคนดู
机器人返回。
วิ่ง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 
小心！
ลวงหนึ่ง ลวงสอง
倒计时开始。
ลวงหนึ่ง
还剩一名敌人。
ลวงสองอุ้ยเจ็บอยู่นะ กู้กู้กู้
场地已清空。
部署炮塔。
เย้ แหมวางใต้อาคารซะด้วย
守方获胜。
เย้เอาดิเอาดิ sniper บิ๊กโคกนะเว้ยบอกให้
<laughs> 虽然是意料之中，但还是好爽啊！
หวังจะเลยลูกพี่
放置哨兵。
วางไว้ก่อนคนดูโอเคมีคนเฝ้าตรงนั้นอยู่ เผื่ออะไรกินไก่ ไม่รู้มันจะวิ่งมุมไหนนะ
平局是吗？我只想赢。
ไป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 
召回机器人。
爆能器落在 A 区。
ล่วง
停电了，小心！
เฮ้ยโหโดนนี่ไงมะ
还剩一名敌人。
สวยหวานเจี๊ยบ
守方获胜。
โอ้ยิงทะลุเฉยให้มุมนั้นยิงทะลุได้เหรอวะคนดู หรือว่ามันอยู่ที่ปืนลูกกระสุนปืน ไม่บ้า
休假了。
โดนเฉยเลย โอ้ชนะขาดลอยเลยนี่คนดู
部署炮塔。
หวังเจี๊ยบเลยลูกพี่ เฮ้ยโอ้ย ดันโผล่มุมนี้อีกไต่เร็วไว้ไต่เร็ว
吃我这招！
拔枪吧，就你和我。
สวย
不留。
爆能器已部署。
กลางกลางกลาง
小事，再来。
最后一人，
อืม เจอปาดอ่าเรียบร้อย
攻方获胜。
อีกรอบหนึ่งนะครับเปลี่ยน เจอปังเลย
攻防转换前最后一回合。
不管是钱还是装备，现在不用的话，等会儿就全浪费了。
เนี่ยถ้าผมไม่ได้ผมไม่ออกมุมนั้นนะผมได้ละคุณดู ผมมันนั่นไปหน่อยประมาทไปหน่อย
放置哨兵。
มา
轻松愉快。
มาดิ
在这儿。
นี่ล่วงหนึ่ง
爆能器落在中区。
ล่วงสอง
别挡我的路！
还剩一名敌人，
สวยฮะว่านจ้อย
完美团灭。
เจอพี่หัดไอหวดไปซะเออพี่อยู่ที่หนึ่งนี่ว่าคนดูโห เอ็ม วี พี ว่ะพี่โอ๊ค สลับฝั่งสลับฝั่งไว้เตะเร็ว
我方进攻。
เอาหน่อยเอาหน่อย ลากหัวเลยครับรอบนี้ เฮ้ยสงสัยมีเงินต้องไปเติมเติมมันเกมที่เติมแพงมากนะท่านผู้ชมนะ ตอนเล่น beta พี่แบบหมู skin full อ่ะคนดู ไม่อยากจะหมู ให้พี่โม่หน่อยเถอะ ไปกับเพื่อนดีกว่าวะ เพื่อนเล่นมุมไหนวะ
用完了，放置哨兵。
เอาเว้ยเอาเว้ย
升起来。
มุมนั้นหมดเลย สวยหัวแตก
还剩一名敌人。
ไม่ออกโอเคอยู่ด้านบน
打不要打。
เฮ้ยเพื่อนเราโวยวายละไอ้เจ๊กโวยละ
爆能器已部署。
ไว้เตะเร็ว
攻方获胜。
เอาจบง่ายนะนี่อย่างงี้
赛点。
ใช่เหลีย
我拿到爆能器了，放下爆能器了，拿到爆能器了。
มาคนดู ต้องสไนแล้วแหละไว้ตีเร็ว อ่าฮ่า อิ่มเบ้เลยนะ มุมนี้ อุ้ยห่ามปืนลั่น
爆能器落在 A 区，还剩一名敌人。爆能器落在 A 区。
小心！
ไปครับ
最后一人。
เว้ย
力挽狂澜。
โอ้ซื้อปืนไม่ทันอีก ไว้ไต่แล้ว
炮塔。
เฮ้ย
拔枪吧，就你和我。
มีแต่ตัวไม่ซื้อปงซื้อปืนว่ะคนดู เหงาเลยนี่อย่างงี้ วัตตะ
爆能器落在 A 区。最后一人。
สวย <laughs> อ้าว
守方获胜。
มันเล่นประตูนี้นะคนดูนะมุมอย่างเงี้ย
赛点。
离火越远越好，这就是最顶。前往 C 区。
放置哨兵。
มาเว้ยมาเว้ย เล่นอย่างนี้เหรอเพื่อนโยนระเบิดไปก่อนครับ
投放蜂群手雷，投放蜂群手雷，击投蜂群手雷。
B 区有敌人，当心！爆能器已部署。
มาดิ
召回机器人。
还剩一名敌人。
ไว้เตะเร็ว สวยหวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดด้านล่างคำเจใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า
完美团灭。